สมาชิกที่ต้องการหารายได้เสริมสามารถคลิกคอมเมนต์ปักหมุดจัดอันดับแอปพลิเคชันน่าเล่นบนมือถือพร้อมทั้งห้องแจก True Money Wallet ฟรี และงานออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปักหมุด แนะนำแอปพลิเคชันหาเงินเข้าบัญชีธนาคารสำหรับในวันนี้นะครับ ก็เป็นในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า วี เอ็กซ์ Thailand นะครับ สามารถที่จะฝากและก็ถอนเงินเข้าในรูปแบบของบัญชีธนาคารไทยได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเพื่อนสมาชิกสมัครคลิกลิงก์ใต้วิดีโอของช่องได้นะหากใครสนใจแพลตฟอร์มแนวนี้นะครับก็สามารถที่จะเริ่มต้นนะครับในการสร้างรายได้บนมือถือได้เลยครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาถอนเงินนะครับในยอด สี่พันสามร้อย บาทนะครับกับแอปพลิเคชันของ วี เอ็กซ์ Thailand นะเพื่อนสมาชิกครับผมการทำเงินมันมีหลากหลายแพลตฟอร์มหลากหลายแอปพลิเคชันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคริปโตในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับแล้วก็ในส่วนของ True Money Wallet ให้ท่านได้เลือกนะครับอย่างไรก็ตามใครที่อยากจะมีรายได้เสริมนะครับอยากจะให้ผมแนะนำแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันที่สร้างรายได้ได้นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปใต้วิดีโอได้เลยนะครับเราก็จะแบ่งปันนะครับในส่วนของช่องทางหรือแอปพลิเคชันการหาเงินช่องทางการทำเงินออนไลน์หรือนะครับใครที่ต้องการจะเข้ามาในกลุ่มนะครับผมได้ทิ้งไลน์กลุ่มติดต่อไว้ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นในกลุ่มของ Telegram นะครับแล้วก็แฟนเพจของอ่า อ่า แฟนเพจของ Twitter X นะครับก็สามารถกดรับนะครับในส่วนของรายละเอียดและแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์ได้ทุกวันทุกวันนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็รอในส่วนของการถอนเงินนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นอนุมัติเสร็จสมบูรณ์มันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับก็วันนี้ได้รายได้มา สี่พันสามร้อย อีก ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับสามารถที่จะ ทำเงินได้จริงๆนะใครที่สนใจและอยากมีรายได้แบบนี้นะครับลองค่อยๆศึกษาดูผมมีวิดีโอหลากหลายวิดีโอเลยนะครับเพื่อสมาชิกที่สนใจจริงๆเนี่ยสามารถศึกษาได้เราค่อยๆเรียนรู้นะครับแล้วก็ค่อยๆที่จะปรับตัวนะเพราะว่าในยุคสมัยนี้การหาเงินนะครับการสร้างรายได้เนี่ยมันจะต้องใช้ความรู้นิดหนึ่งนะครับกับการที่ดีกว่าอย่างน้อยเราไปเป็น ลูกจ้างเขานะครับเราไปเป็นแรงงานเขาเนาะอย่างน้อยก็มีรายได้เสริมขึ้นมาอีกสักหนึ่งช่องทางก็ยังดีนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้มีเงินเพิ่มขึ้นมาจากกระเป๋าของเรานะครับยิ่งปัจจุบันเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยค่าครองชีพก็ก็แพงนะครับก็สูงเนาะไหนจะข้าวกับข้าวค่าอะไรเนาะมันค่อนข้างแพงส่วนรายได้เนี่ยมันเข้ามาเท่าเดิมนะครับมันก็น่าคิดนะว่ามันทำให้เราเนี่ยอยู่จุดจุดหนึ่งที่จะต้องคิดหาเงินเพิ่มนะครับใครที่อยากจะหาเงินเพิ่มนะอยากจะมีรายได้เสริมเข้ามาทักเข้ามาทายกันได้นะครับในกลุ่มนะหรือคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอของช่องได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมอย่างไรอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ รับโค้ดอังเปาแจก True Money Wallet แบบฟรีๆ เข้ามาในกลุ่ม Telegram ใครยังไม่ติดตั้ง Telegram ดาวน์โหลดได้ App Store และ Play Store ติดตั้งเพื่อรับเงิน สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ในทุกๆวิดีโอของช่องเก็บตังค์กดเพิ่มเติม เลื่อนลงมาด้านล่าง และกดเข้าลิงก์มาในกลุ่มเพื่อรับเงิน กติกาง่ายๆ พิมพ์แจกจริง ใต้วิดีโอของช่องเก็บตังค์กด Subscribe กระทืบไลค์แรงๆ กดแชร์แบ่งปัน รับเงิน True Wallet ทุกวันแจกฟรีที่นี่ที่เดียว